รู้ทันมิจฉาชีพ EP ที่ 9 ครับ ใน EP นี้มาเป็นเรื่องของมิจฉาชีพเบอร์บ้านนะครับ ใช้เบอร์ 02 ครับ เป็นเบอร์เขตกรุงเทพมหานครนนทบุรีปทุมธานีสมุทรปราการนะครับ อันนี้หรือเรียกกันง่ายๆว่าเขตกรุงเทพและปริมณฑลครับ เบอร์ 020897454 ครับนะครับ เบอร์ 020897454 เบอร์นี้โทรมาตอนเวลา 11:58 น.ของวันที่ 4 มกราคม 2567 นะครับเป็นมิจฉาชีพนะครับ โทรมาแล้วบอกว่าสวัสดีค่ะ จากฝ่ายประชาสัมพันธ์ของ TikTok นะครับ ผมก็ถามย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าอะไรนะนะครับ จากที่ไหนนะ อะไรประมาณนี้นะครับ แล้วเขาบอกว่าจากฝ่ายประชาสัมพันธ์ของ TikTok ครับ ซึ่งการโทรมาในลักษณะนี้คุณผู้ชมนะครับ คุณผู้ชมครับ เป็นการโทรในลักษณะของมิจฉาชีพครับนะครับ แล้วเบอร์เนี้ยนะครับ เบอร์ผมที่มันโทรเข้ามาเนี่ย ผมไม่เคยได้ใช้ในเกี่ยวกับของ TikTok เลยครับ เบอร์ที่เป็นเบอร์ส่วนตัวของผมเบอร์นี้ที่มันโทรเข้ามานะครับ ไม่ได้ใช้เกี่ยวกับ TikTok เลยครับ ไม่เคยโพสต์ลงใน TikTok ครับ เบอร์นี้ครับนะครับ แล้วมันบอกว่าเป็นจากฝ่ายประชาสัมพันธ์ของ TikTok ครับพอผมถามซ้ำย้ำๆว่าอะไรนะเกี่ยวกับอะไรนะครับ คือก็ต้องการผมต้องการที่จะทราบว่าเขาโทรมาจากฝ่ายประชาสัมพันธ์ TikTok เนี่ยจะให้ทำอะไรนะครับจะให้เราทำอะไรเราไปลงโฆษณากับ TikTok หรือเราไปอะไรกับ TikTok นะครับ ผมก็ถามซ้ำว่าอะไรนะครับทำเกี่ยวกับอะไรนะครับ เรื่องอะไรครับ แล้วมันพูดเสียงเบาๆมาว่าควยควยมันพูดเบาๆว่าควยคำว่าควยครับ มันพูดเบาๆว่าควยครับ เดี๋ยวผมจะให้ท่านฟังนะครับ ฟังเสียงบันทึกเทปที่ผมบันทึกเทปเสียงเอาไว้ครับนะครับ ฟังเสียงบันทึกเทปครับ แล้วท่านฟังเบาๆครับคำพูดสุดท้ายว่าควยนะครับคำพูดสุดท้ายว่าควยครับ ฟังเบาๆครับ ฟังดีๆครับคำพูดสุดท้ายครับ
ครับจากที่ไหนครับ
ค่ะ ค่ะ ติดต่อมาจากฝ่ายประชาสัมพันธ์ของ TikTok ค่ะรบกวนเวลาสักครู่ได้ไหมคะ
เดี๋ยวนะนะจากที่ไหนนะครับ
ติดต่อมาจากฝ่ายประชาสัมพันธ์ของ TikTok ค่ะ
ครับเกี่ยวกับอะไรบ้างครับ
เห็นไหมครับ เมื่อกี้มันมีเสียงบอกว่าควายนะครับควายชัดเจนเลยครับคำว่าควายเดี๋ยวผมให้ฟังอีกครั้งหนึ่งครับ ให้ฟังอีกครั้งหนึ่งนะครับ
สวัสดีครับจากที่ไหนครับ
ฮัลโหลค่ะ ค่ะ ติดต่อมาจากฝ่ายประชาสัมพันธ์ของ TikTok ค่ะรบกวนเวลาสักครู่ได้ไหมคะ
เดี๋ยวนะนะจากที่ไหนนะครับ
ติดต่อมาจากฝ่ายประชาสัมพันธ์ของ TikTok ค่ะ
ครับเกี่ยวกับอะไรบ้างครับ
อ่ะเห็นไหมครับคำว่า ชัดเลยครับจะมาอ้างว่าไม่ได้ครับจะมาอ้างคำอื่นไม่ได้ครับฟังไม่ขึ้นเลยครับควยชัดเจนเลยครับ นะครับเพราะฉะนั้นฝากไปถึง TikTok ครับถ้าเป็นเจ้าหน้าที่ประชาสัมพันธ์ของ TikTok จริงไล่ออกครับ แล้วดำเนินการทางกฎหมายด้วยนะครับ แล้วฝากไปยังกสทช.ครับเบอร์ 020897454 นี้เป็นลงทะเบียนด้วยชื่อของใครครับ เป็นบริษัทค่ายไหนครับที่ใช้เบอร์นี้แล้วก็ให้บริการเบอร์นี้คือค่ายไหนครับ3ค่ายไม่ว่าจะเป็น NT 3BB AIS ครับ True ครับ TrueNet บ้านครับหรือจะเป็นค่ายอื่นฝากกสทช.เช็คให้หน่อยครับเบอร์ 020897454 ครับ นะครับ เขตกรุงเทพนนทบุรีสมุทรธานีปทุมธานีสมุทรปราการครับกรุงเทพและปริมณฑลครับเอาง่ายๆครับ เวลา 11:58 น.ครับ นะครับของวันที่4มกราคม2567วันนี้บันทึกเทปพอดีเลยครับ4มกราคมครับ นะครับ ฝากไปยังตำรวจไซเบอร์ด้วยครับเช็คหน่อยครับเบอร์นี้ 020897454 มันกบดานอยู่ที่ไหนเบอร์นี้ครับ นะครับฝากทั้งตำรวจไซเบอร์ฝากทั้งกสทช.ครับเช็คครับ เป็นชื่อของบุคคลธรรมดาหรือเป็นชื่อของนิติบุคคล นิติบุคคลก็คือบริษัทครับหจก.ครับห้างหุ้นส่วนจำกัดนี่คือนิติบุคคลครับส่วนมากนิติบุคคลก็จะเป็นบริษัทครับ ดูเลยครับเป็นของที่ไหนครับฝากกสทช.เช็คด้วยครับแล้วฝากตำรวจไซเบอร์เช็คด้วยครับเบอร์นี้ครับ 020897454 ครับ นะครับ ฝากกสทช.ครับแล้วฝากไปยังถ้าเป็นประชาสัมพันธ์ของ TikTok จริงครับไล่ออกเลยครับพนักงานผู้หญิงคนนี้ครับ คำพูดไม่สุภาพครับควยมาเลยครับชัดเจนเบาๆครับ จะมาอ้างคำอื่นไม่ได้ครับ นะครับ เพราะฉะนั้นรู้เท่าทันมิจฉาชีพถ้าคุณผู้ชมเธอเจอลักษณะแบบนี้ครับมีโทรศัพท์มาบอกว่าเป็นฝ่ายประชาสัมพันธ์ของ TikTok ครับมิจฉาชีพ 100% ครับ นะครับ จะโทรมาเพื่ออะไรครับจะให้ประชาสัมพันธ์ก็พูดกันดีๆเราถามดีๆว่าทำเกี่ยวกับอะไรทำอะไร แล้วควยขึ้นมาครับควยเบาๆด้วยครับแล้ววางสายหนีไปเลยครับ ฝากกสทช.ครับเช็คด้วยครับเบอร์ 020897454 ครับ แล้วก็ฝากตำรวจไซเบอร์ครับเช็คพื้นที่พิกัดเลยครับเบอร์นี้อยู่ตรงไหนซูมดาวเทียมลงไปเลยครับให้เห็นหลังคาเลยครับ แล้วเป็นค่ายของผู้ให้บริการค่ายไหนครับเช็คด้วยครับกสทช.ครับ นะครับสิ่งที่ผมพูดมันเป็นประโยชน์ต่อสาธารณชนมันไม่ผิดหมิ่นประมาทครับ สิ่งไหนก็ตามที่พูดและเป็นประโยชน์ต่อสาธารณชนสิ่งนั้นไม่ผิดหมิ่นประมาทครับ ฝากกสทช.ครับ ฝากตำรวจไซเบอร์ครับเช็คจัดการด้วยครับและเจอกันใหม่ในเทปหน้าครับสำหรับพี่น้องประชาชนเรื่องของรู้เท่าทันมิจฉาชีพรู้ทันมิจฉาชีพ EP หน้าเป็น EP ที่10ครับเกี่ยวกับเรื่องอะไรนั้นเดี๋ยวจะมาบันทึกเทปให้กับคุณผู้ชมทราบอีกครั้งหนึ่งครับสำหรับเทปนี้สวัสดีครับ